เก่งทำอะไรเนี่ย
เข้ามาเถอะนะ เร็วๆ
โอ้ มึงพากูมาวัดดึกขนาดเนี้ย เดี๋ยวคนก็เห็นหรอกมันน่ากลัวนุ้ย
มึงเรื่องคนเห็นนะ มึงไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะกูแอบเข้ามาบ่อย แล้วยิ่งผีอ่ะ ยิ่งผีอ่ะมึงไม่ต้องกลัวเลย พอดึกๆเนี้ย โจรน่ากลัวไปเยอะ ไปรีบอธิษฐานเร็ว ไป ไป ไอ้โบ ไอ้โบ ไอ้โบไปแล้ว
โอ้ยเหนื่อยชิบหายเลย
เออเหนื่อยดิ
นี่มึงเนี่ย
มึงตีกูทำไมกูเจ็บ
สมควรดึกดื่นขนาดเนี้ยลากกูมาวัดโดนเป็นผีหลอกเลยเนี่ยมึงเห็นไหม
ก็มึงตามกูมาเองป่ะ
โอ้โหมึงนี่กล้าพูดนะเป็นคนลากกูมาแท้ๆเนี่ย
กูลากเหรอ
เออดิ
เออโทษ